คำชี้แจง เนื่องด้วยทางสมาคมศิษย์เก่าบางพระ มทรตะวันออก ได้สร้างกลุ่มไลน์สแควร์เพื่อเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารระหว่างสมาคม และสมาชิกศิษย์เก่า ซึ่งจะใช้เป็นช่องทางหลักในการสื่อสารและประชาสัมพันธ์เพื่อกระจายข่าวสารให้ทั่วถึงสมาชิกทั่วประเทศ และเนื่องจากเป็นช่องทางภายในเฉพาะกิจ สมาคมจึงมีนโยบายขอความร่วมมือสมาชิกได้กรอกชื่อ นามสกุลจริง ระบุรุ่นที่ และใส่รูปโปรไฟล์ตัวตนจริง เพื่อแสดงตนยืนยันการเป็นศิษย์เก่า และให้เป็นที่รู้จักกันในระหว่างพี่น้องร่วมสถาบัน อันจะส่งผลดีต่อการสานสัมพันธ์ และก่อให้เกิดประโยชน์อีกมากมายตามมาในระดับที่กว้างขวางออกไป จึงได้จัดทำวิดีโอชี้แจงและสาธิตวิธีการกรอกข้อมูลในการส่งคำร้องเพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจน ก่อนที่จะมีการส่งคำร้องเข้าร่วมกลุ่ม และหลังจากนี้ทางสมาคมจะได้ส่งลิงก์เชิญสมาชิกศิษย์เก่าเข้ามาร่วมอยู่ในกลุ่มไลน์สแควร์แห่งนี้โดยทั่วหน้ากัน อ่ะเรามาเรียนรู้เรื่องของเวอร์ชัน ไลน์ นะครับ ไลน์แบบสนทนากลุ่มนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ สอง แบบ หนึ่ง ไลน์ธรรมดาที่เราใช้มาก่อนแล้ว สอง ไลน์สแควร์นะที่เริ่มใช้มา หนึ่ง ปีให้หลัง ความแตกต่างระหว่าง สอง ไลน์นี้เป็นอย่างไรครับ หนึ่ง ดูที่ไอคอนนะฮะ คือรูปโปรไฟล์ของไลน์แต่ละกลุ่มนะฮะ อ่า อย่างตรงนี้เป็นไลน์ของสมาคมศิษย์เก่าบางพระทั้งสองอันเลยนะฮะ แบบ เวอร์ชันเก่ากับแบบไลน์สแควร์ที่เพิ่งจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ไลน์ธรรมดานั้นอาจจะมีรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปวงกลมนะฮะ ทุกไลน์จะเป็นแบบนี้ ส่วนไลน์สแควร์สังเกตเห็นไหมฮะ จะมีวงกลมเล็กๆสีเขียวนะฮะ ห้อยอยู่นะฮะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของไลน์สแควร์ซึ่งมันก็คือโลโก้ของไลน์สแควร์นี่เอง สอง ดูที่จำนวนสมาชิกที่รับได้สูงสุดนะไลน์ธรรมดารับได้ ห้าร้อย คนนะครับ ส่วนไลน์สแควร์สามารถรองรับสมาชิกได้มากถึง ห้าพัน คน สาม เรามาดูที่โปรไฟล์นะโปรไฟล์คือรูปตัวตนของเรา อย่างตัวอย่างของผมนี่ฮะ จะใช้รูปนกฮูกสีเหลือง อันนี้ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มแรกหลายปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนฮะ มันเป็นอัตลักษณ์ส่วนตัวของผมนะฮะ ชื่อของผมก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษว่าวิชัยสมจิตนะครับ ส่วน ไลน์ Square ของสมาคมเนี่ยผมจะเปลี่ยนโปรไฟล์มาเป็นรูปตัวตนของผมจริงๆนะครับ แล้วก็ชื่อผมจะใช้ชื่อว่า วิชัยสมจิตวทบสิบห้านะครับ นี่คือลักษณะ ที่มันเป็นคนละอย่างกัน สังเกตเห็นไหมฮะ ไลน์แบบเดิมมันก็จะเป็นแบบเดิมนะโปรไฟล์เดิมไม่เคยเปลี่ยน ส่วน ไลน์ Square เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่กลุ่มนั้นเปลี่ยนได้ทุกกลุ่มนะฮะ สี่ การควบคุมกลุ่ม ไลน์แบบเดิมนั้นมีผู้สร้างกลุ่มแต่ไม่มีแอดมินนะครับ ส่วน ไลน์ Square นั้นมีแอดมินควบคุมกลุ่มนะครับ ห้า การเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ธรรมดาเข้าร่วมโดยวิธีที่จะต้องเชิญเท่านั้นถึงจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้ ส่วน ไลน์ Square สามารถเข้าโดยการถูกเชิญหรือว่าค้นหาเองก็ได้ คราวนี้วิธีค้นหา Open Chat นะ ในเมื่อเราเข้าไปสู่ในหน้าค้นหาแล้วนะฮะ เราก็จะคีย์ คำ ค้นหาเข้าไป เช่นเราจะเข้าหาไลน์สมาคมเราเขียนคำว่าศิษย์เก่าบางพระนะฮะ ป้อนคำเข้าไป ซึ่งคำคำนี้จะเป็นชื่อของไลน์นะฮะ ศิษย์เก่าบางพระ แล้ว กดที่แว่นขยาย นะฮะ ในคีย์บอร์ด กดเข้าไปแล้ว ผลของการค้นหาคำว่าศิษย์เก่าบางพระมีอยู่หนึ่งลายนะฮะ มีอยู่ลายเดียวในประเทศไทยครับ อ่ะ มาค้นหาป้อนอีกคำหนึ่งอ่ะป้อนคำว่ามทรจุดตะวันออกอ่าเพื่อที่จะค้นหาลายของเรา ซึ่งมันเป็นคำหนึ่งในชื่อลายสมาคมของเรามทรจุดตะวันออก อ่ากดไปที่ แว่นขยายครับ เมื่อกดเข้าไปแล้ว ผลการค้นหาคำว่ามทรตะวันออกมีอยู่ลายเดียวในประเทศไทย ก็คือลายของสมาคมศิษย์เก่าบางพระท่านเอง เมื่อเราค้นเจอกลุ่มแล้วเราสามารถกดเข้าตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องรอใครเชิญนะครับ
โอเคนะคะนะคะโอเคนะคะนะคะโอเคนะคะนะคะ
อ่ะคราวนี้เรามาเรียนรู้กันจริงๆนะวิธีการขอส่งคำเข้าร่วมกลุ่ม หน้าจอโทรศัพท์ของท่านครับก็จะมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับกดเข้าไปที่ ไลน์ นะฮะท่านจะเห็นห้องแชทว่าคุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มสมาคมนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปนะก็จะมีบอกว่าคุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าบางพระมทรตะวันออกตรงนี้ท่านก็แตะตรงที่ลิงก์เลยครับนะฮะ แตะเสร็จแล้วมันก็จะเปิดนะฮะเปิดมาก็จะเจอหน้าห้องแชทเป็นแบบนี้นะเลื่อนลงข้างล่าง เลื่อนลงข้างล่างท่านจะเจอกับคำว่าส่งคำขอเข้าร่วมกลุ่มนะฮะ ท่านก็ จะมีเงื่อนไขบอกว่าจงกรอกชื่อและสกุลพร้อมระบุรุ่นในบางพระเอาท่านก็กรอกเข้าไปชื่อจริงนามสกุลจริงรุ่นที่เท่าไหร่นะฮะกรอกเข้าไปเลย แล้วพิมพ์เข้าไปในคีย์บอร์ดของท่านนะครับ สมมตินะฮะพิมพ์ไปแล้วครับชื่อพิโชติใจจันทร์วทบสิบห้านะฮะเสร็จแล้วเลื่อนไปข้างบนครับ จะเจอคำว่าต่อไปกดตรงนี้ครับตรงคำว่าต่อไปนะฮะ แล้วนะฮะ เขาบอกว่าตั้งชื่อเล่นเพื่อใช้ในสมาคมศิษย์เก่าบางพระไอ้ตรงนี้แหละครับไอ้ที่ว่าชื่อเล่นนี่คือชื่อจริงๆแหละครับกดชื่อจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็มาแตะที่โปรไฟล์นะฮะโปรไฟล์แล้วก็ให้มาเลือกรูปนะแล้วมันจะพามาที่แกลเลอรี่ นะท่านก็เลือกเอารูปของท่านที่ได้เตรียมไว้แล้วใน คลังภาพของท่านนะฮะสมมุติเอาภาพนี้แหละ แล้วเขาก็ให้มา crop รูปนะฮะ crop ก็คือให้มันอยู่ในวงกลมที่ขนาดพอดีนะฮะกำลัง crop นะเอา ตกลงเอาแบบนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะฮะ เสร็จสิ้นปุ๊บนะฮะคราวนี้ชื่อพิโชติใจจันทร์วบสิบห้าเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ รูปภาพก็เปลี่ยนเป็นรูปจริงนะฮะตัวจริงแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยกดคำว่าส่งถ้าไม่กดตรงนี้คำขอร้องของท่านจะไม่สำเร็จนะฮะเมื่อกดแล้วหน้าจอโทรศัพท์ของ ท่านก็จะบอกว่ากำลังรออนุมัตินะฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ หน้าจอโทรศัพท์ของแอดมินก็จะปรากฏคำขอร้องของสมาชิกนะฮะ ในเมื่อมีสมาชิกขอร้องเข้ากลุ่มแอดมินก็จะกดที่โทรศัพท์ของแอดมินนะฮะก็อนุมัติการเข้ากลุ่มบุคคลผู้นั้นไปนะฮะ ตอนนี้ อนุมัติเรียบร้อยแล้วฮะหน้าจอของท่านก็จะปรากฏ เป็นลายใหม่เข้ามานะครับ ข้อความจะบอกว่าพี่โชติใจจันทร์วบสิบห้าเข้าร่วมแชท กระผมหวังว่าการชี้แจงในครั้งนี้ได้สร้างความกระจ่างชัดในเจตนารมณ์ของสมาคมที่มีต่อพี่น้องศิษย์เก่าทั้งหลาย หวังว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งในการตอบรับเข้าร่วมกลุ่มไลน์สแควร์ใหม่นี้ และหวังว่าพี่น้องสมาชิกจะได้กรอกข้อมูลยืนยันตัวตนตามที่ได้ชี้แจงไปดังกล่าว จึงเรียนมาให้ทราบโดยทั่วกัน นายบวรทัศน์สมจิต ประธานฝ่ายเทคนิคการสื่อสารมวลชนและสารสนเทศ สมาคมศิษย์เก่าบางพระมทรตะวันออก